เอา เอา ดันมิวเตะดัน แข็งแรง
นั่น
กอนี่เนาะ ใหญ่งามเนาะ หลายเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับผม ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่
วันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2568 จ้ะ
ครับ มื้อนี้พ่อเตแม่เตก็พาออกมานาครับผม ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่เตว่าอยากกินต้มหน่อไม้โจดครับผม กับป่นครับ
มาหักหน่อไม้จ้ะมื้อนี้
แม่นครับผม ก็พาแม่เตมาหักหน่อไม้ครับ ครับ ไปลุ้นไปชมครับผม ว่าสิได้จักหน่อมื้อนี้ครับผม บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดครับ ฝนตกดีหลายครับผม ก็เลยออกมาหักหน่อไม้เนาะแม่เตเนาะ
แม่นจ้ะ
ลุ้นนำกันครับ
ไปจ้า
ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพ่อบอมเต้ครับผม ออกไปนี่ก็เขื่อนแล้วครับ เห็นคูเขื่อนอยู่ครับ แนมออกไปครับ คูเขื่อนครับผม หน้าพ่อบอมเต้ก็อยู่ใต้เขื่อนแล้วครับ เอาครับ ไปหักหน่อไม้โจดนำกันครับผม บัดนี้ เข้าป่าหน่อไม้โจดครับ พู้น หน่อไม้โจดก็อยู่หั่นละครับผมนั่น อยู่ห้องครับผม ข้างหน้าพ่อบอมเต้ครับ ครับผม พาพี่น้องมาหักหน่อไม้ครับ ต้มแจ่วเนาะแม่บอมเต้มื้อนี้เนาะ เข้าป่าก็บ่ได้ครับ ฝนตกหลายครับผม ได้เข้ามาหาหักหน่อไม้โจดครับ พอได้ไปต้มแจ่วเนาะแม่บอมเต้เนาะ แม่น เพิ่นสูงเบิดแล้วเนาะ
ยังอยู่เนาะ
หน่องามอยู่ครับ มื้อนั้นไปต้มก็จังสิแซ่บๆเนาะแม่บอมเต้
แม่น หวานเลยมาเนาะ
แม่น ครับผม นี่เนาะนางแม่บอมเต้นี่ นี่ แม่น สองตัว นี่อีก สุบมือ แม่บอมเต้บ่ได้เอาสุบมือมานำเลย ลงสุบมือเนาะ
เออ ผมเตะขึ้นบ่พอ
ทีแรกก็สิมาส่องเบิ่งนาเนาะแม่บอมเตเนาะ
แม่น
มาฮอดมาเห็นหน่อไม้ครับผม
สิมาส่องเบิ่งข้าว
ก็เลยมาหักหน่อไม้ครับ พอได้ต้มแจ่วแล้วแลงครับผม
ตอนนี้
นี่แหนงหนึ่งแม่บอมเต แม่น
สูงเบิด
ฝนก็ตกดีเนาะ แม่น เบิดมื้อครับผมมื้อนี้
โอ้ย ก็สูงนะ
แก่เนาะ
ก็สูงนะ แก่นะ เนาะ
ยุงหลาย
ฝนตกยุงหลาย
ฝนกำลังเซาเนาะ
กำลังออกจากเฮือน
แม่บอมเตชวนไปหาเห็ด ไปบ่ได้ครับผม ฝนตกแฮงครับ
น้องยังอยู่
อีกหน่อใหญ่ๆ ครับผม แม่บอมเต คือบ่แม่นบ่ สองหน่อน้อยๆ อู้ หน่อนั่นงามแม่บอมเต มาอีกหน่อย อันนี้นะ แนวจิ้ม อู้ย <laughs> จิ้มบ่แม่นเห็ดปวกเนาะ
แนวจิ้มบ่ซ้ำ แม่บอมเตว่าแนวจิ้ม
สองหน่อ ใส่ เอาได้บ่ หักเลยบาด เอานี่อ่อนๆ เนาะ
แม่น เพิ่นกำลังออก
จังได๋ยังอยู่บ่
เบิดแหละ
จำนี้กำลังงามเนาะแม่บอมเตเนาะ แม่น กำลังต้มหวานๆ ครับ
กำลังต้มซะ โอ้ย
หักเลย
ปุเลย
เอา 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 ดันแม่บอมเตดัน เออ แข็งแรง ไปทางพุ่นแม่บอมเต เอาได้อยู่บ่
ตัวนี้สูงเนาะ เอาตัวนี้บ่ได้
บ่ได้บ่
สูงเลย
มา นี่ มาทางพี่บัด
โอ้ยนอน นอนเอาได้
สูงแล้ว
ขึ้นไปไกล
เอาหน่อยแม่มเต้น
โอ้โอ้โอ้
อันนี้ไม่หน่อยนี่
นี่บ่
แม่น เอากำลังต้มแซ่บๆ ซ้ำ กำลังดุดดินขึ้นมาเนาะ
กำลังดุดดิน
คันแม่นเห็ดปวกก็กำลังเป็นกระสุนเนาะ
กำลังเป็นหัวกระสุน
ได้บ่ได้ นี่เด้ แม่มเต้น อีกหน่อหนึ่ง
ฝนก็ย้อยใส่ <laughs> นอน ก้อนนี้หลายๆ หน่อเติบ
ได้ 10 อยู่เนาะแม่มเต้เนาะ ก้อนนี้เนาะ
งามเลย
หน่อไม้ก็หักแถวไฮ่แถวนานี่แหละครับผม นี่ครับผม ก็ได้มาแน่แล้วเนาะแม่มเต้เนาะ
ได้ต้มแล้ว
ไปอีกครับผม กอหน่อไม้ครับ
อู้ สูงเบิดเนี่ยไป
อุ้ย กอนั่นคือ
สูงเบิด
สูงเบิดเนาะ
เหลือบ่เนาะ
กอนั่นเป็นจังได๋แม่มเต้ ป๊าด พี่น้องเพิ่นแก่เบิดแล้วนี่ บ่ได้มาหักดนเนาะ นี่ครับผม เพิ่นขึ้นสากลากอยู่ครับ เพิ่นแก่ครับ เทิงๆ ครับ อ่อนยังอยู่บ่
ยังอยู่
อ่อนก็ยังอยู่ครับ
อู้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ
เนาะ มีแต่หน่อใหญ่เนาะ อุ้ย ฝุ่นครับ
เห็นเลย
สอกไปสอกมาก็เห็นสมมือเนาะแม่มเต้เนาะ
ขอบอมเตะเสื่องไว้
<laughs> อยู่ในกระเป๋าครับผม อ้าว ลุย บาดนี้มีสบมือแล้ว แต่หน่องามเนาะ
ตัวนี้สูงหรือเปล่า
อ้าว อีกหน่อหนึ่งแม่มเต้
มาทางพี่
พูดครับ
ตัวนี้ เอาได้บ่ สูงแล้ว
สูงแล้วบ่
แม่น มาเอาพี่
ไปหักทางผุ่นแม่มเต้
ลงทางผุ่นบ่ นี่ เอาตัวนี้ก่อนนี่ นี่ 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 อุ้ย
หน่อเนาะ
หน่อนี่
เป็นแต่ต้มหวานจ่วยแท้
อุ้ย เอาตัวนั้นเป็นหัก ครับ ของคุณเอา นั่น
กอนี่หน่อใหญ่งามเนาะหลายเนาะ
อ่อนๆ เลย นี่ดิ
แม่บอมเตะบ่ได้มาต้มดนแล้วเนาะ หักไปต้มมื้อวานนี่แซ่บ อู้ ไปหักหน่อไม้โจดท้อพอบอมเตะ
ต้มมื้อวานคือจั่งแซ่บ
ครับผม
หมด
เพิ่นสูงหลายเนาะคุณ
เพิ่นสูงเหรอ บ่มีผู้มาหัก
กอนี่เป็นจั่งไดแม่บอมเตะ
ที่หก หาทางเขากัน
ออกจากเขาป่าแล้วก็เลาะทงแล้วเนาะแม่บอมเตะเนาะ อุ้ย ทงกับทงปลาน้ำแทงบัดนี้ <laughs> นี่บ่
กอนี้ไม่มี
ก่อน นอนก่อน อุ้ย
หน่อนี่
รุนแรงจังเลย <laughs> หน่อใหญ่กัดแขวได้เลยแม่บอมเตะ
กัดแขวใส่แค่สองคนบ่
อ้าว หน่อไม้โจดครับ ต้มแจ่วแซ่บแซ่บครับ <laughs> เอา
ไป
ไป หมดแม่บอมเตะ
โอ้ย
อุ้ย หน่อใหญ่อยู่ต้น เออ นี่ก็แต่ว่า <laughs> ใส่ซุมือแล้วนี่เลยเนาะ
เบิดแล้ว
เพิ่นสูงเบิดเนาะ
สูงเบิด
ครับผม หักไปนั่น
สูงเบิด
สูงเบิด จ้ะ ทางหลังนี่แม่นติ สูงบ่
สูงแล้ว โอ้โห
อุ้ย คุณเนาะ ยอดเพิ่น มา ถอยมาบัด พกกันหัดเนาะ บ่มีผู้ใดมาหักเสือ มึงซ้อมมึงคุณ พอ
นี่
เอ้ย นอนนี่เนาะ
โอ้ย
อุ้ยหน่อครับผม
ใหญ่ดี ตุ่มแซ่บ
งาบาดมือได้แม่อมตีนี่หน่อนี่แต่บ่นี่
โอ้
<laughs> หน่อใหญ่แฮงบ่ อยู่ไกลหลายวะ
บ่เห็น
เอ้ย ครับ หน่องามเลยครับ
ต้นปลา
พี่แม่อมติมาทางพี่ เห็นอีกแล้วบ่ ปาดหน่อเพิ่นเนาะ อุ้ย ครับ หน่อบวบเลยเนาะ หักดังโป๊ะเลย
ตกหรือยัง
ยุงหลายเนาะ
ยุงกัดปูเบิด
มาทางพี่แม่อมติบาด บ่ได้เข้าป่าเห็ดก็เข้าป่าหน่อไม้แล้วครับผม พอได้ต้มแจ่วเนาะแม่อมติ
ตัวนี้เป็นไง สูงเบิดคือกัน
สูงเบิดคือกัน
มีหน่อเดียว
หน่อก็เขียวเนาะ
เอ้า หลุดมือแล้ว
อู้ มันสูงเบิดเนาะ กอนี่ก็ได้ เดี๋ยวแหนงมันแม่อมตินี่ แม่นบ่ นี่อยู่ต่ำนี่ นี่
แม่นบ่
แม่น
มันยังน้อยแฮง
บ่ ไว้เป็นใหญ่เนาะ
แม่นบ่
แม่น สองหน่อ ครับ
โอ้ย ต้นหน่อไม้ก็หก อีกแล้ว เออ
สูง
เดี๋ยว เดี๋ยว หันทางก่อน นี่ ตัวนี้สูง อ่ะ เบิด นอนเนาะ อึ๊บ นี่ โอ้ย มาพี่ หมุนเป็นหมด
ใช่ล่ะ อุ้ย นอน
สองหน่อ
สองตัว คุยกันเลยเนาะ
เออ แม่มันเป็นว่ามันแม่นหน่อเดียว
ก็แม่นเห็ดกะคู่ แฝดคู่เนาะ
เออ เป็นคู่
เอ้ย ครับผม
มาเป็นคู่ เนี่ย ส่ำนี้กำลังแซ่บ
น้ำต้มหวานๆ เนาะ
ใส่ละหน่อหนึ่ง แม่มาที่แก พูด อยู่ทางพี่
ทางคุณบ่ เห็นบ่เนาะ
เห็นอยู่บ่ มันมืด
นอนมันเตะ ของเตะหักกันเลย
จ้ะ เตะบ่เห็น
เป็นสูงครับ เอ้า นอนนี่สูงไหมเตะ
สูงเลย
บ่เอาเนาะ
บ่เอา
ไป อู้ย ผุดให้งามมันเตะผุด
โอ้ย
โอ้ย หมุน เก็บเห็ดบ่ได้หมุนปานนี้ดอกแม่ของเตะ นี่หมุนปานนี้สุดยอดแล้ว
หมุนหน่อไม้ โอ้ หัวหยองเบิด
นี่ดอกนอนนี่ ปาดเอา นอนนั่งนี่
แม่นบ่
แม่น อุ้ย
แม่น เห็นแต่ทางผุน หาเห็ดบ่ได้หมุนปานนี้เด้อ หมุนจนหัวหยองแล้ว
<laughs> หัวหยอง บ่แม่นหยองแต่เก่าบ่ อุ้ย นอนนั่นเนาะ สุดยอดเลยครับ อุ้ย ขาวๆ เลยครับ เบิดแล้วบ่แม่อำเตะ
เบิดแล้ว
ซองมันหาเห็ดเนาะ
อุ๊บ นี่
โอ้
เข้าได้แต่แขน
นี่หน่อเพิ่นเนาะ
เบิดบ่
มีแต่หน่อบวบครับกอนี่ เบิดเลยมาอำเตะ
โอ้ย
มาจากไหนล่ะแม่อำเตะ
นี่มาจากไหนก็หัก จัง เบิดแล้วบ่
หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งลายๆ แม่นบ่
แม่น
เพิ่นสูงหมดแล้วนะ
สูงเบิดแล้ว
เดี๋ยวหน่อหนึ่งแม่นติ อู้ เลือแหนงเพิ่นบ่
แหนงเพิ่นยังน้อย
แหนงน้อยๆ เนาะ
ยังอยู่ในดินอยู่
จิ้มเอาเลย
จิ้มเอาคือเห็ดปวก
หักบาด
ที่มันก็เห็ดปวก ใส่ละ คือบ่ขาด
<laughs> งาก็เฮ็ดบวกวะ
หญ้าก็เห็ดปวก พอบอมเตก็สิลงเก็บผักจ้ะบัดนี้ เก็บผักพายเนาะ
ผักไผ่ไปกินข้าวปุ้นเศร้าครับผม
โอ้ยหมดกัดแม่บอมเต
ผักไผ่แล้วว่าผักกาดบวง
ผักหยังเกาะ
ผักกาดบวง
ผักกาดจอง
ผักกาดจอก
<laughs> พอบอมเตว่าก็บ่ถือ อุ้ย
ยอดครับผม
เป็นตาลวกแซ่บเนาะ
ปุ้นเศร้าสุดยอดเลยครับ
เพิ่นดอกอ่อนๆเพิ่น
ใหญ่เลยครับผม
นี่ตั้งผีมีแต่อันหยอดใหญ่ๆ มีแต่หยอดอ้วนๆเนาะ เป็นตะลวกแซ่บ ปุ่น
สวยเลย
โอ้เสียงดัง <laughs> เสียงดึงปุดเลย หายก็หักหน่อใหม่เนาะ นั่นละนั่นเออ นั่นปุ่นหยอดหนึ่ง ปุ่นดอกเพิ่นทางปุ่น ทางปุ่น แม่น อีกยอดหนึงงาม
สวยงามๆครับ
เต็มกำ งามเลย
ครับ ตัวเกือบปุ่นซ่าครับสุดยอดครับผม
เดี๋ยวสิลงเอาหมากบัวจ้ะ
กินหมากบัวครับผม มาลุยน้ำกันเด้อพี่น้อง
ดอกบัว กำลัง
โอ้ลึกลึก
โอ้เปียก
ครับผม หมากบัว
ดอกบัวบานบัวตูม
ลึกหลาย
ป่าบัว กำลังเป็นหมากเลยจ้ะ ปอบเตะ เก็บหมากบัว
ครับผม
กำลังเป็นใหม่เนาะ เพิ่นบ่ทันใหญ่ปานใด
ดอกบัวก็งามๆครับ สวยๆ กำลังตูมครับ
เบิดแล้วบ่พร้อมเตะ พุ่นเด้พุ่น เพิ่นแก่อยู่บ่ทาง เบิดแล้วบ่ <laughs> เลิกบ่ เอาได้บ่ เอาได้ <laughs> ตกน้ำซะเนาะ
โอ้ย เขาก็จะมันบ่งามครับผม หน้าพ่อบอมเตก็ โอ้ย เขาก็ทอกแล้วครับ แต่ว่าฝนก็เล่นขนาดครับผม ฝนตกบ่เซาเลยครับ เขาก็ล่ม หม่องงามหม่องขี้ร้ายแล้วครับ ปาดพี่น้อง หม่องหนูเฮ็ดครับ ครับผม หนูเพิ่นนั่งป้อนกินอยู่เทิงๆ พู้นครับ มุ่นเบิดเขาครับ โดนๆ จั่งได้ออกมาเบิ่งนาเทื่อหนึ่งครับผม แม่บอมเตอยากกินหน่อไม้โจดครับ <laughs> ก็เลยพาแม่บอมเตมาหักหน่อไม้โจดครับ เลยบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดครับผม ฝนกำลังเซาครับ จั่งได้ออกมา ฝนตกดีครับ คู่มื้อนี้ รินว่าแต่ตื่นขึ้นก็รินครับ กลางคืนก็เบิดคืนครับ หมดเถียงแล้วครับผม หอดกระต๊อบน้อยแล้วครับ มาสรุปผลงานนำกันครับวันนี้ ยอดได้ยอดหมานครับ ฝนก็สิตกมาอีกแล้วครับผม อุ้ย แม่บอมเตก็กำลังจัดแจงแล้วครับผม เอาครับ ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม ออกมาไฮ่มานาครับ หาอยากหากินตามธรรมชาติแล้วครับผม เป็นจั่งใดแม่บอมเต้มื้อนี้
หมานๆ จ้ามื้อนี้
ครับ
หักหน่อไม้ หมานหน่อไม้
มันอิหยังเนี่ยล่ะแม่บอมเต๊ะ
หน่อไม้จ้ะมื้อนี้ หน่อไม้โจดเนาะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ
ครับ
จ้ะ
ก็ได้หลายอยู่เนาะ
แม่น
ต้มใหญ่ๆ ครับ
สองสามต้ม แล้วก็ได้ลงเอาหมากบัวจ้ะ
ครับ
กำลังพอดีกินจ้ะ
ครับ
เก็บผักนำแม่เนาะ
ผักพายก็มีแต่ยอดอัวเนาะ ยอดใหญ่ๆ ครับผม ก็มันๆ อยู่ครับ พอได้แล้วแลงครับผม หากินแลงเนาะ ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนคือเก่าแล้วครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับผม ครับ ขอฝากอีกคลิปนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจบอมเต๊ะแม่บอมเต๊ะในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่จ้า ว่าสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ะ มื้อนี้ก็หมานๆ จ้ะ หมานๆ หน่อไม้จ้ะมื้อนี้
บ่ได้เข้าป่าเนาะแม่บอมเต๊ะ
บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดจ้ะ
หาหน่อไม้ครับผมมื้อนี้